พระปรางค์สามยอดลพบุรี กลางเมืองลพบุรี มีโบราณสถานที่สง่างาม นั่นคือ พระปรางค์สามยอด ปราสาทหินสามองค์เชื่อมต่อกัน สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจ ว่ากันว่า ปรางค์ทั้งสามเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คน แต่ความลี้ลับของพระปรางค์สามยอด กลับทำให้ผู้คนทั้งศรัทธาและขนลุก ชาวบ้านเล่ากันว่า ยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงคนพูด เสียงดนตรีอันไพเราะดังแว่วออกมา ทั้งที่ภายในว่างเปล่า บางคนเห็นเงาพระภิกษุโบราณ เดินประทักษิณรอบองค์ปรางค์ ก่อนจะหายลับไปในความมืด และมีแสงสว่างพุ่งขึ้นเหนือปรางค์ ว่ากันว่านั่นคือเหล่าเทพเทวา ที่มาปกปักรักษาพระปรางค์ และชาวเมืองลพบุรี และผู้คนที่ไปกราบไหว้ สิ่งที่หลายคนจดจำ คือฝูงลิงที่อาศัยอยู่รอบพระปรางค์ ไม่ใช่เพียงสัตว์ธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์ ตามความเชื่อโบราณ ใครคิดร้ายกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มักถูกลิงทำร้าย หรือเกิดเหตุไม่คาดคิด จนต้องรีบหนีไป แม้จะเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่ขนลุกแล้ว แต่ผู้คนยังคงศรัทธา มากราบไหว้ ขอพร โชคลาภ การงาน และความเจริญ จนพระปรางค์สามยอด กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองลพบุรี ทั้งศักดิ์สิทธิ์ น่ากลัว และน่าเกรงขาม ใครได้ฟังก็อดไม่ได้ที่อยากไปสัมผัสด้วยตาตนเอง และนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่ของเมืองไทย ที่ว่ากันว่าถ้ากำลังโชคร้าย หรือกำลังมืดมนกับชีวิตที่ยังหาทางออกไม่ได้ ถ้าคุณได้ไปกราบพระปรางค์สักครั้ง จะมีปาฏิหาริย์ช่วยชี้ทางสว่าง และหาทางออกให้คุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง ที่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ ณ ที่แห่งใด และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนได้ไปแล้วลืมไม่ลงอย่างแน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ หากชื่นชอบตำนาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องลี้ลับ และเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เช่นนี้ ฝากกดถูกใจและติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมอาจารย์ดำด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป ขอบคุณครับ